It's terrifying. That we're meant to be.
กับช่องอินเดียเทปเกินนะครับ จะมาสอนโหลด GTA V นะครับ ในมือถือ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์2ลิงก์ไว้นะครับ ผมจะมาสอนโหลด GTA ผมจะมาสอนโหลด GTA V นะครับ อันดับแรก ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ เข้าไปที่ ZA ตั้งครับ ถ้าเกิดมีเสียงคนรอบข้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงเพื่อนบ้านนะครับ ขออภัยด้วยอีกรอบนะครับ รอครับเรากดเปิดเลยครับ อนุญาต โอเค โอเคอีกรอบ แรกให้เราเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด เข้าไปที่ติดตั้ง GTA APK นะครับ กด1ครั้งครับ เรากด Open ครับ กดการตั้งค่า นี่ครับ เรากดติดตั้งเรากดเสร็จสิ้นครับ ต่อไปเราก็กดเข้าไปที่ไฟล์นี้ครับ คลิก1ครั้ง อันที่2ครับนี่ เสร็จครับ เราก็จะได้ไฟล์นี้มาครับ ไฟล์นี้ครับ แล้วกดเข้าไปที่ กดค้างครับ แล้วกดรูปกรรไกรนะครับเนี่ย และให้กดตรงนี้ครับ ไปตรงนี้ครับ ไม่ใช่ครับ พอเข้าไปที่ดาวน์โหลดใหม่ครับ แล้วให้กดจุด2ขีดครับที่มันเป็นรูปขึ้นนะครับ กดไป1ครั้ง แล้วกดเข้าไปที่ Android ครับ นี่ครับ Android Android จับครับ Android กดไปครับ แล้วกดเข้าไปที่ OBB 1ครั้ง แล้วกดตรงที่ นี่ครับ กดไป1ครั้งครับ แค่นี้ครับ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยครับว่าเล่นเป็นไง นี่สำหรับโหลดในมือถือนะครับ Rockstar อันนี้มันในแบบอันนี้มันคือแบบในโทรศัพท์ครับ แล้วอันนี้เลือกตามใจชอบของทุกคนเลยครับ ผมจะกดแรก เดี๋ยวผมจะปรับเอฟเฟกต์ น่าจะไม่แหลกนะครับ เฮ้ย ให้ครบ100%นะครับ ถึงจะเข้าได้ อุ้ย เฮีย แม่งเด้งมาเนี่ยไม่รู้ครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ทำผมยังไม่ได้ดูอะไรพวกนั้นเลย
Get out of there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! It'll get worse than hurt! Hey, hey, come on! Come on! Go! Shut up! Shut the fuck up! Hands behind your back. Come on, mister. Give me everything you want. Don't even think about it.
เดี๋ยวครับ
Sit tight! I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Listen up. In the back! Come on! He's gonna kill us in here. Hurry! Leave us alone! We didn't do shit to you. All set! Phone it in!
แล้วกดเข้าไปที่โทรศัพท์ที่มันอยู่ข้างบนครับ เนี่ยก็ลูกศรนี่เลย เดี๋ยวแป๊บ
I'm making the call.
เราเดินไปเลยครับ
You do this? Show me the money. Slow and steady, T.
เจมิน่าไม่เสียครับ
There's enough here for us all
นี่คือเทเวอร์ครับ
Depends on how you look at it.
พวกนี้ผมก็ยังไม่รู้ครับอันนี้ไม่ใช่ไมเคิลครับ
What's the holdup? Coming out, me! Give it up! I got it! I saw your face. I'll remember you. You get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right.
พี่เดียดูพี่เดียดู เดียดู หน้าตุย
ถ่ายคลิปอยู่
I'm setting the charges.
โอเค
They're on a timer, so brace yourselves.
อันนี้คือน้องผมเขาแค่เพื่อนเฉยๆ
มันจะไม่ได้เลยอยากติดหนูก็ได้
วิ่งไป รอครับรอ
เฮ้ยโดนเตะออกว่ะ
ผมมาแล้วนี่
Oh, fuck, you hear that? Silence! Fuck the cops! T, hit the shutter switch!
หนูจะประหยัดเน็ต
<laughs>
ไม่รู้ทำไมเล่นเกมเข้าเกมไม่ได้เฉยเลย
อันนี้แคสเกมอยู่
พี่เดียวอะไร
เดี๋ยวผมจะไปทางนี้ เดี๋ยวไปกองขยะมันอาจจะได้ผม มีคิวแล้วมีคิวแล้ว จริงครับจริงครับ
พี่โคตรเร็วเลยพี่เดียเนี่ย
แคปคิว
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
คิวเนี่ยใต้ล่างเนี่ย เดี๋ยวผมก็ตาย
อาวูเลียงก้าห้าเลียงก้าเลียงก้าก้าเลียงก้าห้า
เดี๋ยวผมจะปรับให้มันลื่นนะ
พี่มาเล่นโป๊กับหนูป่ะหนูจะช่วยพี่หนูแบบหนูฆ่ารัวเลยอะ
ก็ตามผม
ฆ่ารัวมากอย่างกับปืนยิง
40 แล้วกัน
เกมมันไม่ต้อนรับหนูอ่ะเกมมันไม่ต้อนรับ
มันจะ40
อากอยนาตุยกะกะโฮมีพี่โดนหนูเป็นฆาตกรแล้วหนูจะเสกให้หนูเป็นฆาตกรเฉย
เข้าไปถึงคิวแล้ว เกมมันกำหนดครับต้องตายอยู่ดีครับ
I ain't got time for this shit!
จากนั้นผมก็หาแล้วเห็นไหมครับ เกมก็หนูครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จบแค่นี้ครับ บายบายแล้วก่อนครับ อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ
Intro.